เขามีปัญหาในการระบุวัตถุด้วยการสัมผัสในวันที่สองของการทดลอง ในขณะที่อารมณ์เริ่มแปรปรวนครับและพูดไม่ชัดในวันที่สาม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Mystery เล่าเรื่องลึกลับครับ ก็ขอชี้แจงไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ Mystery เล่าเรื่องลึกลับเนี่ยเป็นช่วงที่ผมตัดสินใจทำแยกออกมาจาก KTP สองพันห้า Podcast ครับ เพราะว่าเนื่องจากที่พอเราทำ Podcast ไปใช่ไหมเราก็ต้องเลือกเรื่องที่มันแบบยาวๆมาเพื่อทำให้คลิปมันยาว ซึ่งผมตัดสินใจว่าถ้าเกิดหาเรื่องที่ผมสนใจมาแล้ว แล้วมันเป็นเรื่องแบบว่าออกไปทางสั้นๆเนี่ยผมจะเอามาไว้ที่ตรง Mystery เล่าเรื่องลึกลับครับ ซึ่งด้วยความที่มันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยตัดสินใจว่า Mystery เล่าเรื่องลึกลับเนี่ยผมจะพยายามลงให้ได้ในทุกๆวันพุธหรือถ้าเกิดลงวันพุธไม่ได้ ผมก็ตัดสินใจว่าจะไปลงวันอาทิตย์เอา ซึ่งไว้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยเราดูกันอีกที เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้ออกไปไหนเลย ผมอยู่ที่บ้านแล้วก็มีเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาทำ YouTube ตรงนี้มากขึ้น ผมจะพยายามแบ่งเอาเวลาที่ว่างๆจากการทำงานบ้านทำการบ้านหรือทำงานก็จะพยายามมาลง YouTube ให้ได้ เพราะผมเองก็ยังไม่รู้เลยที่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะไปทางไหน ซึ่ง YouTube ตอนนี้ช่องผมเนี่ยมันแบ่งไปหลายทางมากก็จะมีทั้งมังงะบ้าง แล้วก็มีการเล่าเรื่องบ้าง ซึ่งยังไงผมก็ไม่ทิ้งการเล่าเรื่องแน่นอน เพราะว่าผมโตมากับการเล่าเรื่องอยู่แล้วตั้งแต่channel เก่าของผมนู่น เรามาเข้าเรื่องราวของเราในวันนี้กันเลยครับ นี่คือเรื่องของเด็กหนุ่มนะครับ ผู้ที่แค่จะทำการทดลองเล็กๆ ในโรงเรียนครับ แต่ไปๆมาๆเนี่ยกลายเป็นโครงงานใหญ่ที่มีนักวิจัยจากสแตนฟอร์ดสนับสนุน แถมได้บันทึกชื่อครับใน Guinness Book ด้วย กับเรื่องในวันนี้กับที่ผมจะพาทุกคนมาฟังและพามาเล่าให้ฟังนั่นคือ ย้อนรอยการทดลองแลนดี้การ์ดเนอร์เมื่อหนุ่มวัย สิบหก อดนอน สิบเอ็ด วันเพื่อโครงงานในโรงเรียน โดยข้อมูลนี้นะครับผมก็ทำการหยิบยกมาจาก c a s t u m News เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วใครอยากอ่านเนี่ยก็ไปอ่านได้นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับด้วยเหตุการณ์นะครับต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับมีเด็กหนุ่มวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี สอง คนครับที่ได้เริ่มทำการทดลองประหลาดครับด้วยการไม่นอนให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับภายในโครงงานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนโดยพวกเขาสองคนครับมีชื่อว่าเรนดี้การ์ดเนอร์ครับและก็บรูซแม็กซ์อลิสเตอร์นั่นเองโดยที่สองหนุ่มผู้ที่เดิมทีแล้วเขาก็แค่อยากจะศึกษานะครับทางด้านผลกระทบของร่างกายครับว่าถ้าเกิดอดหลับอดนอนเนี่ยนานร่างกายเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อปัญญาครับและก็สมรรถภาพของมนุษย์นั่นเองแต่ใครจะไปคิดครับว่าการทดลองของพวกเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่โด่งดังครับและถูกบันทึกไว้ในหนังสือของ Guinness Book เลยแรนดี้และบรูซครับเริ่มต้นด้วยการทอยเหรียญเพื่อดูว่าใครครับจะเป็นคนทนต่อการนอนครับพวกเขาทดลองนั่นเองว่าถ้าเกิดเขาโยนเนี่ยใครเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องทนในการ อดหลับอดนอนในการทดลองนี้ และคนที่แพ้เสี่ยงทายในวันนั้นครับก็คือแรนดี้นั่นเองครับที่การทดลองของทั้งสองครับในเวลานั้นเนี่ยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับเพราะด้วยความที่ยังเด็กพวกเขาจึงไม่คิดที่จะวิจัยเป็นรูปเล่มนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับการเตรียมตัวของพวกเขาเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเข้าหูของเวเลียนซีเน็กครับนักวิจัยด้านการนอนหลับของสแตนฟอร์ดเข้าพอดีครับซึ่งทำให้การทดลองที่ดูเหมือนว่าจะหายไปในความทรงจำได้ง่ายๆเนี่ยกลายเป็นอะไรที่เป็นรายงานรองรับอย่างละเอียดไป อ้างอิงจากรายงานวิจัยครับเพื่อให้แรนดี้ตื่นตัวไม่ให้หลับไป ทีมงานครับจะให้เขาเล่นพินบอลและบาสเกตบอลครับช่วยกันเฝ้าคอยไม่ให้เขาเนี่ยนอนราบ ถึงขนาดที่แม้แต่เวลาเด็กหนุ่มเนี่ยได้เข้าห้องน้ำไปนะครับเขาก็จะต้องพูดผ่านประตูห้องน้ำทุกครั้งครับเพื่อไม่ให้ตัวเขาเนี่ยต้องงีบในช่วงแรกครับการการทดลองของแรนดี้เนี่ยเป็นไปตามหลายๆ อย่างที่หลายๆ คนได้คาดการเอาไว้ครับหลับเขามีปัญหาในการระบุวัตถุด้วยการสัมผัสในวันที่สองของการทดลอง ในขณะที่อารมณ์เริ่มแปรปรวนครับและพูดไม่ชัดในวันที่สาม อย่างไรก็ตามครับตั้งแต่วันที่สี่เนี่ยอาการของแรนดี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่แปลกขึ้นเรื่อยๆครับเขามีอาการที่เห็นภาพหลอนครับเห็นว่าตัวเองเป็นพอลอนะครับเป็นนักอเมริกันฟุตบอลผิวดำที่มีชื่อเสียงครับก่อนที่ในต่อมาเนี่ยตัว เขาเนี่ยจะเห็นบ้านของตัวเองกลายเป็นทางเดินในป่าและทุกสิ่งก็มีแต่จะเลวร้ายลงเรื่อยๆด้วยครับในอีกภายวันข้างหน้าเนี่ยคำพูดของแรนดี้เนี่ยได้เริ่มช้าและเลือนลางขึ้นในขณะที่ความจำของเขาเนี่ยก็ได้แย่ลงตามไปด้วยเริ่มที่จะพูดอะไรหยุดไปครึ่งทางลืมไปว่ากำลังจะไปไหนและมีความหวาดระแวงที่สูงขึ้นครับถึงอย่างนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยังกลับมาเล่นปิงปองต่อได้ราวกับเป็นความทรงจำที่ฝังในเบื้องลึกของจิตใจไปแล้วครับในวันสุดท้ายของการทดลองเนี่ยแรนดี้แทบจะกลายเป็นตุ๊กตาที่ไม่มีความรู้สึกใดๆนะครับต่อการการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องเพียงเพื่อคำตอบสั้นๆแถมเขาเนี่ยยังพูดด้วยโทนเสียงที่เลือนลางและบททดสอบความสามารถเขาก็แทบจะหยุดลดทันทีครับที่เริ่มเพราะไม่ว่าจะสั่งอะไรเด็กหนุ่มก็ดูเหมือนว่าจะลืมมันไปหมดแล้วทันทีครับ ผลการทดลองนี้ครับทำให้ทีมวิจัยสรุปว่าในช่วงที่อดนอนของแรนดิสบางส่วนเนี่ยได้เข้าสู่ภาวะที่มีชื่อว่า cat napping ครับซึ่งเป็นภาวะที่เซลล์ประสาทเยื่อหุ้มสมองบางส่วนได้ทำการปิดตัวลงนั่นเองแม้เจ้าของร่างเนี่ยจะยังตื่นอยู่ส่งผลให้การทำงานของสมองเนี่ยได้ลดลงอย่างที่เห็นนั่นเองครับซึ่งภาวะที่ว่านี้นะครับในภายหลังถูกพบว่าไม่ได้เกิดกับแค่มนุษย์เท่านั้นครับแต่ก็ยังเกิดขึ้นกับหนูภายในการทดลองอดนอนคล้ายๆกันอีกด้วยท้ายที่สุดแล้วครับผมแรนดี้ การ์ดเนอร์ก็ถูกบันทึกว่าใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้นอนด้วยกันยาวนานถึง สิบเอ็ด วันกันเลยทีเดียว นานที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกว่ามนุษย์เคยทำมันเอาไว้ในเวลานั้นครับนอกจากการทดลองแล้วเนี่ยเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยยังได้รับการบันทึกไว้ใน Guinness Book ด้วยเขาถูกติดตามอาการอย่างใกล้ชิดหลังการทดลองไปอีกหลายวันครับต้องนอนพักยาวๆเพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยของเขาเนี่ยเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาถูกรายงานว่ามีการเข้าสู่ช่วงฝันหลับหรือ เรม sleep บ่อยมากๆครับถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ตามไม่นานนะครับเด็กหนุ่มเนี่ยก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง โดยที่ดูจากไม่มีผลข้างเคียงอันตรายใดๆถึงชีวิตครับ แม้แต่หลังจากในวันนั้นเนี่ยจะมีข่าวคนทำลายสถิติการอดหลับอดนอนของแรนดี้อยู่หลายครั้ง แต่พวกเขาครับก็ไม่ได้รับการบันทึกชื่อโดย Guinness Book แต่อย่างใดครับ เนื่องจาก Guinness Book ไม่สนับสนุนกิจกรรมที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้เข้าร่วมนั่นเองครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Mystery เล่าเรื่องลึกลับใน part แรกครับด้วยความที่มันยังเป็น part แรกเนี่ยก็คงจะมีการพูดแบบการพูดที่เว้นช่องว่างผิดๆอยู่บ้าง ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ผมว่าอาจจะมีการก้มลงมองสคริปต์อยู่บ้างผมก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมก็จะพยายามให้พูดโดยที่ไม่มองสคริปต์อยู่บ่อยๆ ก็ต้องขอช่วงเวลาในการปรับตัวหรือช่วงเวลาในการจำบทอยู่บ้างนะครับ ก็รายการ Mystery เล่าเรื่องลึกลับเนี่ยก็ผมจะพยายามลงในวันพุธนะครับ หรือถ้าเกิดลงในวันพุธไม่ได้ก็จะขอเอาลงในวันอาทิตย์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้กับ KTP สองพันห้า ด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกท่าน สวัสดีครับผม